ตอนนี้เราอยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้านะฮะ โผล่มาก็จะเจอ โบสถ์ โบสถ์ขนาดเล็กจำได้ว่าหลังนี้เคยมาเมื่อหกปีที่แล้วเลยแต่ว่าก็เดินดูแค่รอบๆเนี่ยฮะ Flying Buttress ครับค้ำยันนะก็ โกธิกแน่นอน แล้วก็ซุ้มหน้าต่างแบบทรงสูงๆเงี้ย โกธิกก็ประมาณยุคกลางนะครับ รูปแบบเดียวกับ อ่านอตเตอร์ดัม แต่ว่ารายละเอียดอาจจะไม่ได้เยอะเท่าหลังนี้จะเป็นหลังเล็กๆ วิหารเซนต์ฟรังโกนะครับ ถ้าอ่านผิดออกชื่อผิดขออภัย สวยมาก กระจกเขียนสีแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆเล็กๆ มาแต่งเป็นรูป ดูในกล้องนี่สวยมาก ฝั่งนี้เป็นออร์แกน ที่ใช้เล่น ตอนเวลามีสวด วันอาทิตย์ เมื่อกี้ดึง <laughs> โคตรแรงอะจริงๆแค่ดึงเบาๆแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆเลื่อนเปิดเอง <laughs> อ่าพอเปิดสุดแล้วก็เนี่ยปิดเองอัตโนมัติ เอ่อระบบมือเปิดอัตโนมัติอยู่ข้างบน เจ๋งอะ เจ๋งอะ อ่าพอออกมาจาก โบสถ์ โบสถ์นี้ก็จะเป็นย่านช้อปปิ้ง แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ยังปิดอยู่นะตอนนี้สิบโมงครับ Starbucks เปิดแล้ว คือดูข้างนอกดูไม่ใหญ่นะแต่พอเข้าไปข้างในแล้ว space มันดูแบบ เออเป็นเป็น space พระเจ้าจริงๆอะทั้งแสง ทั้งความเงียบบรรยากาศอึมครึมเนี่ยมันแบบ เดี๋ยวไป Lausanne Cathedral นี่มันจะขนาดไหนวะ ใหญ่กว่านี้อีกนะ โอ้สวยมาก แล้วก็ออกมาข้างนอกนะครับตามที่สาธารณะของ ในสวิตเนี่ยจะมีน้ำพุบ่ออย่างเงี้ย ทุกอันกรอกน้ำกินได้เลยครับ ก็จะมีกระจายอยู่ทั่วเมืองอ่ะ ไปเดินต่อครับ ถนนอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นถนนเส้นหลักของ ของ Lausanne เมื่อก่อนเพราะว่าพวกอาคารพวกนี้เหมือนแบบ เป็นที่ทำการอาคารราชการอ่ะ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ telephone อันนี้ telegraph แล้วตรงกลางทำไมเป็น hotel อ่ะ <laughs> สวยมาก ตอนนี้ก็อยู่ข้างๆวิหารเซนต์ฟังโตที่ออกมาเมื่อกี้นะ จริงๆ <laughs> ตรงนี้คือย่านช้อปปิ้งแหละ แต่เป็นย่านช้อปปิ้งในวันอาทิตย์ช่วงเช้าที่ <laughs> เงียบเหงา เหงาเหงา ไม่มีร้านก็ไม่ค่อยเปิด คนก็ไม่ค่อยมี เป้าหมายของเราคือจะไป Lausanne Cathedral นะครับ เดี๋ยวต้องเดินลง แล้วเดี๋ยวจะไปผ่าน Place de la Palud ก็เป็นเหมือนคล้ายๆแบบ center ของเมืองเมื่อก่อนนี่ จริงๆตอนนี้เราอยู่ในเขตเมืองเก่า ในร้านอ่ะ พนักงานมาแล้วนะ แต่ยังไม่เปิด ผมว่าช่วงบ่ายน่าจะเริ่มคึกคัก มาถึงแล้วครับ Place de la Palud ถ้าเป็นคนช่วงคนเยอะๆดีเผลอๆจะมีลานเบียร์นะแถวนี้ช่วงเทศกาล ก็เป็น น้ำพุ กลาง กลางเมือง อุ้ยโอ้โห มุมนู้น Lausanne Cathedral อยู่อุ้ยสวยว่ะมุมนี้ ข้างบนเป็นรูป ถือดาบ แต่แต่งตัวเหมือนเป็นผู้หญิงมีหน้าอก น่าจะเป็นวีรสตรี หนึ่งห้าแปดห้าป่ะเนี่ย สร้างตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดสองหก น้ำพุนี่ กินได้ฮะสะอาด ตรงนี้ก็สวยนะ อันนี้น่าจะ เมื่อคืนเห็นรูปอยู่หลังนี้ ดังอะหลังเนี้ยต้องเป็น น่าจะเป็นมิวเซียมหรืออะไรสักอย่าง มีหอระฆังอยู่ข้างบน ตรงชายคานะเหมือนจะมีภาพเขียนสีอยู่นะ แต่ว่าก็ซีดจางไปเยอะแล้ว เออ คือตรงนี้เป็นที่ที่สวยแล้ว ก็ดีนะมาแต่เช้าคนน้อยก็ก็ถ่ายรูปง่ายดี กำลังจะไป Lausanne Cathedral จะมี บันไดบันไดเก่าโบราณนี่นะ เป็นบันไดไม้นะฮะ ว้าว ดูมุมนี้ครับ ว้าว ว้าว step สุดท้ายก่อนถึง Lausanne Cathedral แล้วครับ ขึ้นมาก็เจอประตูเลยฮะทางเข้า ว้าว ว้าว หายใจแรงสวยจุง เย้ดูซิว่าวันนี้เจอใครน้องวีนะครับ
อยู่ดีก็เจอเฉย
เออน้องวีมาวิ่ง ยู ที เอ็ม บี ก็เห็นอยู่ว่าเมื่อเช้ายังเห็นโพสต์อยู่แถวแถวเจนีวา เออไม่น่าเชื่อมาเดินเล่นที่ Lausanne Cathedral เราเจอกันนะเออเมื่อกี้ก็โทรหาเมียเรียบร้อยแล้วว่า <laughs> เจอกันแล้วเมียตกใจใหญ่เลย นะ เออดีโลกกลมดี
อยู่กรุงเทพไม่เจอมาเจอที่นี่
ใช่ วิ่งในสวนเดียวกันที่ศรีราชยังไม่เจอเลยใช่ไหม เออดีดีดี
เดินอยู่นอกซะงั้น <laughs> คนจริง
<laughs> เออ
เดี๋ยวไปดูข้างในข้างในข้างในน่าจะทำพิธีเสร็จแล้ว
อืมน่าจะเข้าได้อยู่นะ
เข้าได้ครับเห็นเข้าได้แต่ว่าน่าจะต้องเงียบหน่อย
อืม เออ เข้ามาข้างในแล้วนะครับ Cathédrale de Lausanne นะครับนี่เป็นโถงแรกจากประตูเลย เออ แค่โถงแรกนี่ก็อึ้งไปแล้ว สวยอะ ข้างนอกเนี่ยซุ้มประตู เหมือนจะมีซ่อมเปลี่ยนหินอยู่บ้างนะ แต่ข้างในเนี่ยเข้าใจว่ายังเป็นของแบบเดิมๆนะ เทวรูปปั้นตามผนังนี่ก็มีที่แบบ หัวขาดไปบ้างนะครับ space space ใหญ่มาก space แบบ holy holy space จริงๆนี่ก็น่าจะเป็นของดั้งเดิมนะ ขนลุกว่ะ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าด้านข้างนะฮะ แต่ปัจจุบันเหมือนจะจะปิดไม่ได้เปิดเข้าแบบทั่วไปละ แต่ก็จะมีรูปสลัก ตรงนี้น่าจะเป็นนักบุญเซนต์ มีอยู่สองฝั่งฝั่งละสามคนนะครับ ฝั่งนี้มีอีกหก ตรงนี้จะเป็นที่ตั้ง ของหลุมศพก็คิดว่าน่าจะเป็นนัก บุคคลสำคัญน่าจะเป็น เจ้าเมืองหรือนักบุญ เป็นเซนต์นะครับ ที่เห็นนี่คือฝาโลงศพนะครับ แล้วก็ตัวโลงศพนี่ อยู่ข้างล่าง นี่คือ หลุมศพหนึ่งหลุมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เป็น center ของการ cross กันของสองแนวแกนจากแปลนนะ ก็จะเป็นจุดที่ยก หลังคาขึ้นไปสูงที่สุด ถ้าไปโรมกูจะไม่ตาแตกหรอวะเนี่ย คืออันนี้ก็โกธิกนะ แต่โกธิกก็ ก็ไม่ใช่แบบศูนย์กลางโกธิกเหมือนโรมอ่ะคือยังขนาดเนี้ยเรายังขนลุกขนาดเนี้ย ถ้าไปวาติกันกูตายแน่เลย คือ space มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะมันเป็น holy space จริงๆอ่ะ นี่ก็อีกหนึ่งหลุมศพนะครับ มีบันทึก เป็นแผ่นบันทึกอะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งเราตอนนี้ไม่เข้าใจ อ่านไม่ออกสักตัว แต่ละแต่ละหลุมที่มาตั้งบรรจุในเนี้ยก็คงแบบ ต่างกรรมต่างวาระกันมาเนาะ รูปแบบเลยไม่ได้เหมือนกัน บางคนหินสีดำหินทรายหินแกรนิต ฟอนต์อะไรก็ไม่เหมือนกันนะก็คนละยุคคนละสมัยอะเนาะ โอ้องค์นี้วาง ที่พื้นเลยอะแต่เห็นของที่อื่น ก็วางในระดับพื้นนะเหมือนเห็นแค่เป็นแบบ ฝาฝาโลงศพอะ ทำไมอยู่ดีเสียงเงียบวะ เขาออกไปกันหมดแล้วเหรอ Holy Holy อืมนี่แหละมันต้องมีอย่างนี้โรเบิร์ตแลงดอนต้องมา นี่เป็นทาง มีประตูปิดอะประตูเหล็กอะก็น่าจะเป็นทางลับที่ลงไปข้างล่างต้องมีห้องอะไรเยอะแยะแน่เลยข้างล่าง นี่ก็อีกโรงหนึ่งนะครับ อืม ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด น่าเป็นจุดที่ทำพิธี ตรงนี้เป็นหลุมศพของ ดูแล้วน่าจะเป็นนักรบพอใส่ชุดเสื้อเกราะเกราะเหล็ก นี่นะครับลายของ ชุด นักรบสมัยยุคกลางนะ ก็จะเป็นตะข่ายเหล็กใส่ไว้ป้องกัน ทั้งตัวนะ ดูแล้วน่าจะเป็นหินอ่อน คนเริ่มหายหมดแล้วนะครับ เสียงก็เงียบลงไป บรรยากาศก็ยิ่งต้องเงียบเลย ภาคหนึ่งก็จะเป็นบอร์ดนิทรรศการ บอกประวัติบุคคลสำคัญ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น รูปแบบอาคารการซ่อม มีแปลนมีอะไรอย่างเงี้ย ครับ ตอนนี้เราก็ออกมา ข้างนอกจาก Lausanne Cathedral แล้วนะ มันก็จะมีลานแบบ ข้างๆอ่ะ ออกมาก็เป็นจุดชมวิวอ่ะ มันอยู่ในตำแหน่งสูงของเมืองอ่ะ ก็จะเห็นเมือง ทั้งหมดลงไปจนถึง Lake เจนีวา สวยมาก นู่นอ่ะ เห็นไปยังฝั่งฝรั่งเศสนู่นเลยครับ โอ้ สวยจริงๆ อากาศก็กำลังดีนะตอนนี้ ก็เห็นยอดแหลมๆตรงนู้นก็คือ โบสถ์ เซนต์ฟรานซิสโกที่เราไปมาเมื่อตอนเช้านะ เห็นเล็กๆแต่ยอดก็ขึ้นสูงเหมือนกัน อดีตอดีตตรงนี้เคยเป็น มหาลัย Lausanne โอ้สวยมาก โอ้ ปลามังกร บิบโบบิบโบนี่หอแบบพวก เก็บเอกสารเก่าป่ะ เวฟอาร์ตศิลปะสักอย่าง โถงข้างในนี่สวยมากเลยนะฮะแบบโอ้โห สวยแบบวัวตายควายล้ม คือมันอาจจะดูตกแต่งอะไรไม่เยอะนะสีสันไม่เยอะแต่มันมันดูกลมกลืนมันดูเนียน ไปด้วยกันหมดเลยอะ ทั้งลวดลายสเกลลายนี่แบบดีมาก มันมีความ บัวมีความแข็งและความกระด้าง อะไรบางอย่างอยู่ในตัว แล้วมาตบด้วยความซอฟต์ของลาย ประกอบ มีความ เออนีโอคลาสสิก สวยมาก เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่า บันไดมันดูน่าขึ้นมากกว่า เนี่ยบัวมันก็ดูมีความแข็งๆแบบ เรียบๆไม่ ไม่ฟูมฟาย แต่ขณะที่สีมันดูซอฟต์ มันก็เออ อุ้ยมันซับซ้อนเลยเฮ้ย มีอะไรอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เรียกได้ไหมว่าเป็นนีโอคลาสสิก ก็ได้แหละ มันมันไม่ฟูมฟายแบบบาโรก โอเคแล้วเราก็รู้แล้วว่ามัน <laughs> กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์อะไร <laughs> พิพิธภัณฑ์ก็พวก อะไรวะสัตว์นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้ย นกสตาฟเยอะมาก ตัวจริงปะเนี่ยอุ้ยตัวจริงสตาฟไปเฮ้ย นี่มันรังเหมือนแถวบ้านเราเลยนะเนี่ย นก เฮ้ยนี่มันนกแถวบ้านเราเนี่ยนี่ไง แผนที่ประเทศไทยอยู่ข้าง เป็น background ข้างหลังเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่นกของแอฟริกา <coughs> ยุโรป อเมริกาเหนือ อุ้ยเด็กๆมานี่ชอบเลยเนี่ย ชอบหรือเปล่าวะกลัวเปล่าวะ เชี่ย ไม่เจ๋งวะ อือหือ เดี๋ยวค่อยๆถ่ายรูปเก็บแล้วกัน มานั่งดูทะเลโง่ๆแบบแบบคนสวิต อีกห้านาทีสามทุ่ม แต่แบบมันยังไม่มืดไงพระอาทิตย์เพิ่งตกดิน
I've been thinking about myself today. Thinking how have I changed? How I really don't care if you are here or if you don't stay.
มาเดิน หามุมถ่ายรูป
And now I'm feeling those winter blues,
บรรยากาศ โคตร ดีอ่ะ
but I don't wanna cry.
อากาศก็ดี
And all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember?